คุณกรพจน์อยู่กับเรานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ครับท่านครับ
คุณคุณกำภูครับ
หัวหน้าทีม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เศรษฐกิจพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินคุณกรพจน์อัศวินวิจิตรวันนี้ก็
ครับ
คงไปร่วมลงพื้นที่ที่สีลมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ไปกับหัวหน้าพรรค
ใช่ครับ
นะฮะเห็นมีข่าวฮือฮามากนะความจริงก็ความจริงประกาศมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่วันนี้ลงพื้นที่ก็เป็นข่าวเป็นคราวว่าจะเว้นภาษีนะฮะภาษีเงินได้ให้กับบุคคลที่ทำงานปีแรก
ครับ ห้าปี ครับใช่ครับห้าปีแรกใช่ครับ
ไอ้ห้าปีแรก นะฮะ
เพราะว่านโยบายนี้เนี่ยทางพรรคได้ศึกษามาก่อนที่จะเริ่มเอามาเป็นนโยบายนะซึ่งคิดว่าเป็นประเด็นที่สำคัญในการสร้างหลักประกันที่มั่นคงให้กับเด็กรุ่นใหม่
ครับ
เด็กรุ่นใหม่เนี่ยต้องเห็นใจนะครับจบมาก็มีภาระหนี้เกี่ยวกับเรื่องการกู้หนี้ยืมสินกยศ
อืม
แล้วไหนจะต้องมีภาระครอบครัวที่จะต้องดูแลอีกหลายบ้านที่มาจากต่างจังหวัดจากชนบทเนี่ยยิ่งน่าเห็นใจใหญ่เพราะยังต้องจบปุ๊บทุกคนก็หวังว่าเป็นอนาคตของครอบครัว
ครับ
ต้องทำมาหาเลี้ยงชีพยังไม่ทันไรก็ต้องรัฐก็มาเก็บภาษีเขาละ
อืมอืม
ใช่ไหมฮะแทนที่จะมีกระจิตกระใจทำสองจ็อบสามจ็อบหรือประกอบธุรกิจรายเล็กรายน้อยเงี้ยก็เลยไม่มีเลยเพราะต้องไปเสียภาษีนะครับทางเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะงดเว้นการเก็บภาษีในช่วงห้าปีแรก
อืม ครับ
เพื่อจะได้ให้เขาไปตั้งหลักแล้วก็สร้างองค์ องค์ประกอบปัจจัยสี่ให้ครบถ้วนนะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นการสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับชีวิตของคนรุ่นใหม่
บางคนพอพอฟังว่าคุณกรพจน์หรือว่าพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินจะจะยกเว้นภาษีห้าปี
ครับ
บุคคลธรรมดา
ครับ
รายได้ของกรมสรรพากรคงจะหายไปเยอะ
จริงๆเนี่ยนะถ้าดูตัวเลขถ้าเรา quantify ตัวเลขออกมาแล้วจะเห็นชัดนะครับว่าเด็กเกิดใหม่ในแต่ละปีจะมีประมาณ สามแสน กว่าคนคือประมาณ
ครับ
จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรเรา
อืม
ดังนั้นเด็กเกิดใหม่ที่เรียนบ้างจบบ้างไม่จบบ้างเข้าสู่ตลาดแรงงานจริงๆในแต่ละปีเนี่ยโดยประมาณเนี่ยสูงสุดเนี่ยไม่เกิน สามแสน คน
อืม ครับ
สามแสน คนถ้าสมมุติเรามานั่งคำนวณโดยยอดเสียภาษีแค่ปีแรกเนี่ยต้องเสียในกรณีที่ต้องเสียไม่ได้เสียทุกคนบางคนรายได้ยังไม่ถึงเกณฑ์ซึ่งเยอะมาก
ครับ
แต่ถ้าเราสมมติทั้งหมดต้องเสียเนี่ยคนละประมาณ ห้าพัน บาทต่อคนรายได้ที่รัฐจะสูญหายไปมันแค่พันกว่าล้านเท่านั้นไม่ได้เยอะเลย
อืม
อันนี้คิดว่าสามแสนคนได้งานหมดเลยนะ
ซึ่ง นี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้งานหมดแต่จริงๆมันไม่ถึง
อืม
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้บางคนก็ไม่จบบ้างบางคนก็ยังไม่ได้งานบ้างอะไรบ้างซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
อืม
ดังนั้นเวลามาดูในภาพใหญ่เนี่ยบางคนก็คิดโอ้โหเป็นไปไม่ได้ยังไม่ทันคิดรายละเอียดต่อเลยก็หยุดคิดละแต่ทางพรรคเราลงในรายละเอียดแล้วคิดหมดทุกตัวเลข
อืม ครับ
ดังนั้นเราคิดว่าจากจำนวนเงินที่พันกว่าล้านเนี่ยแค่ให้เขามีกำลังจิตกำลังใจตั้งมั่นในชีวิตได้แล้วหาเงินรายได้สูงแล้วมาจับจ่ายใช้สอยเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เราเก็บแวตที่เขาเดินจับจ่ายใช้สอยซื้อของเนี่ยเผลอๆได้มากกว่าถ้าเขาใช้สองเท่าสามเท่าก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
อืม
tax bracket ของเด็กที่เพิ่งจบใหม่ได้ทำงานเนี่ยอาจจะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในภาษี
ครับ
เขาใช้สองรอบสามรอบสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ
เผลอๆ
อืม
ใช่ไหมผมว่าต่างกันคุ้มไปเยอะฮะท่าน
คุ้มกว่า พันกว่าล้านเองฮะคุณกรพจน์ได้
พันกว่าล้านเองฮะเพราะเราดูจากอัตราการเกิดของเด็กแล้วกับการจบของเด็กครับประมาณนี้ฮะไม่ไม่พลาดหรอกครับ
อืม พันกว่าล้านไม่เยอะเลยนะ
ครับ
ครับไม่เยอะเลยครับถึงบอกว่าถ้าเราดูภาพรวมทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าต้องทำควรจะต้องให้โอกาสกับเด็กยิ่งเด็กรุ่นใหม่มีกำลังจิตกำลังใจแล้วกำลังมีความตั้งใจความมุ่งมั่นเนี่ยนะฮะแล้วได้รับการ งดการเก็บภาษีเงินได้ช่วงห้าปีแรกเป็นการกระตุ้นให้เขายิ่งต้องทำงานหาเลี้ยงชีพให้เขาตั้งหลักให้ได้มั่นคงยิ่งขึ้นซึ่งจะได้ไม่เป็นภาระกับรัฐต่อไปในอนาคตด้วย
อืม อืม ครับหมายความว่าสมมุติเด็กจบปีห้าห้าทำงานไปจนถึงปีหกสิบไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียภาษีแล้วจบปีห้าห้า
ครับ ถูกต้องครับ
ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดก็ไม่ต้องเสียภาษี
ครับห้าปีฮะก็ขึ้นห้าปีแรกพอมาขอหมายเลขทะเบียนเสียภาษีเมื่อไหร่เราก็จะเริ่มนับห้าปีแรกนั้นนะครับ
มีรายได้มากน้อยแค่ไหนไม่สนใจ
ก็ไม่ต้องเสียคุณจะทำการค้าคุณจะอะไรได้ห้าล้านสิบล้านก็ไม่ต้องเสียทั้งนั้น
อืม
ให้เขาตั้งหลักได้มีชีวิตที่มั่นคงมีบ้านมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแล้วมีที่อยู่อาศัยที่มั่นใจได้นะ
ไม่ได้ขึ้นกับเงินเดือนที่เขาได้รับเลยใช่ไหม
ไม่ได้ขึ้นเลยครับ
โอ้โห
โอ้ช่วงฟรีแวตเลย
ชัดเจน ดังนั้นก็ต้องส่งเสริมกระตุ้นให้เด็กรุ่นใหม่ที่จบถ้านโยบายนี้เริ่มนำมาใช้ให้ทำงานเต็มที่เต็ม steam full speed ท่านคิดดูพลังขับเคลื่อนของ
อืม
ครับ
เด็กรุ่นใหม่เยาวชนที่มีความเก่งความสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศจะขนาดไหน
ครับตอนนี้ผลบังคับใช้
ถ้าทุกคนตั้งใจขนาดนั้นเนี่ย
สมมติสมมติพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินเป็นรัฐบาล
ครับ
นะฮะ ตอนนี้จะเริ่มจากวันที่ออกกฎหมายหรือว่าบางคนอาจจะทำงานที่อสมทบางคนอาจจะทำงานมาสองปีแล้ว
ครับ
จะจะได้รับวันที่สอง
ไม่ได้ไม่ได้สิไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เราเราก็ต้องไป
แล้วต้องต้องปีที่หนึ่งของคนรุ่นใหม่
ต้องต้องปีที่หนึ่งครับต้องปีที่หนึ่งของเรารุ่นใหม่คนที่ทำงานไปสองสามปีก็อาจจะไปอยู่ในช่วงปีสามปีสี่
โอ้ เห็นไหม น้องๆเขาฝากมา
รู้สึกคุณกำพูยังหนุ่มอยู่นะครับอาจจะเพิ่งทำงานมาสองปี
อ๋อกะจะย้อนใช้ด้วยเหรอโอ้โห
ย้อนนิดนึง
ต้องบัณฑิตจบใหม่ปีแรกเลยที่ก้าวเข้าสู่โลกอาชีพจริง
ครับ
อ๋อ
ๆและและในช่วงที่พรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินเป็นรัฐบาลด้วยนะ
ตอนนี้ ครับใช่ครับต้องให้เลือกเบอร์สองครับ
เลือกเบอร์สอง
ครั้งนี้เราเอานโยบายไปดำเนินการแน่นอนนะครับ
อ่าแน่นอนนะฮะ
อันนี้สำคัญมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะขออนุญาตคุณกนกกับทุกท่านนะครับเพราะ
วัน ครับ
ครับ
ว่าหลังจากที่ทางพรรคเราทำนโยบายต่างๆรวมถึงเรื่องค่าครองชีพ ตอนที่ทำนโยบายก็ไม่ได้คิดว่าประชาชนจะเดือดร้อนขนาดเพราะเห็นรัฐบาลคุยว่าบริหารมาดีมาก
อืมอืม
แต่พอลงพื้นที่หาเสียงโอ้โหคุณกนกตกใจครับเพราะประชาชนพ่อค้าแม่ขายบ่นกันทั้งนั้นเกือบทุกราย
ทำไมฮะ เรื่อง
เรื่องค่าครองชีพกับเรื่องการค้าขายที่สะดุดแล้วค้าขายไม่ได้ราบรื่นแบบอดีตที่ผ่านมา
อืม
คือสะดุดหมดขายก็ของก็ขายยากไหนจะขายของยากค่าครองชีพก็สูงขึ้น
อืม
นะครับประชาชนที่ไปหาเสียงด้วยก็บ่นบอกค่าครองชีพสูงขึ้นมากท่านเข้ามาท่านเข้ามาแก้แก้ไขเรื่องนี้ให้แน่นอนนะไม่งั้นจะไม่เลือกเลย
แล้วจะทำอะไรจะทำอะไรฮะ
อืม
เลือกจะเลือกเบอร์สองก็ต้องแก้นะเราก็รับปากว่าแก้แน่นอนถ้าเราเลือก
พรรค
อืม
เบอร์สอง
อืมครับ
เราก็ต้องเข้ามาดูทั้งระบบฮะว่าทำไมถึงค่าครองชีพถึงสูงประเด็นที่หนึ่งเราต้องพยายามไปดูเรื่องของต้นทุนภาคการผลิต
อืม
ทางเราก็มีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการคุมเรื่องค่าน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งเป็นต้นทุนการผลิตที่สำคัญ
เดี๋ยวต้องคุยกันยาวเลยเรื่องนี้อืม
เรื่องราคาน้ำมันอย่างเบนซินไม่เกินสามสิบห้าดีเซลไม่เกินสามสิบ
อืม
อันที่สองก็ต้องไปดูประสิทธิภาพการผลิตของภาคการผลิตในโรงงานต่างๆว่าเครื่องจักรเก่าไหมทันสมัยไหมเราสามารถเพิ่มผลผลิตได้ไหมเพิ่มยิวได้ไหมถ้าเพิ่มได้ก็ต้องให้ incentive ช่วยเขาให้ soft loan เขาเพื่อไปปรับปรุงประสิทธิภาพนอกจากจะสำหรับภายในประเทศแล้วยังสามารถแข่งกับต่างประเทศได้อีกก็ต้องไปขึ้นทะเบียนแล้วไปดูกันหมดสำรวจดูให้หมด
อืม ครับ
ประเด็นที่สามก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะที่ข้าวข้าวแกงที่เขาบอกแพงมากขายข้าวแกงไข่ไก่ก็แพงข้าวก็แพงแล้วแพงเนี่ยรัฐจะมีทางช่วยลดต้นทุนเหล่านี้ได้ไหม ต้นทุนในภาคของการหุงต้มทั้งราคาน้ำมัน พืชราคาข้าวสารเท่าข้าวสารของรัฐบาลไทยมีเป็นล้านล้านตันแต่เวลาขายออกให้กับพ่อค้าส่งออกเพื่อไปให้ขายต่างประเทศต่อขายราคาถูกได้
อืม
ครับ
เพราะแทงเป็นข้าวที่ไม่คุณภาพเสื่อมแต่เวลาขายให้กับพ่อค้าแม่ขายเพื่อเอาไปขายกับประชาชนผู้บริโภคในราคาถูกลงนี่ทำไม่ได้
แพงกว่า
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราก็ต้องเข้าไปดูถ้าสมมติเราสามารถจัดสรรขึ้นทะเบียนพ่อค้าขายข้าวแกงทั้งหมดทั่วประเทศเสร็จแล้วมารับข้าวสารราคาถูกกว่าต้นทุนตลาด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้ก็จะเป็นการช่วยลดค่าครองชีพของประชาชนชาวบ้านได้ทั้งหมด
อืม
อืม
ก็เป็นประโยชน์กับเศรษฐกิจ
หรือนอกจากพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยชาวบ้านทั่วไปเลยครัวเรือนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะซื้อ ข้าวสารราคาถูกไหมล่ะฮะ
เอาซื้อได้อยู่แล้วครับเพราะว่าทางเราเนี่ยผมเคยอยู่กระทรวงพาณิชย์ผมเคยดูเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมราคาสินค้าพวกนี้ทำได้
ครับ
mechanism สมัยผมอยู่ธนาคารออมสินผมก็บริหารเกี่ยวกับเรื่องพ่อค้าหาบเร่แผงลอยพ่อค้าแม่ขายปล่อยเงินกู้ธนาคารประชาชนพวกนี้ก็เอามาช่วยลดต้นทุนได้ลดต้นทุนเลยฮะคือทำให้พ่อค้าแม่ขายนี่ไม่ต้องไปกู้เงินนอกระบบ
อืมอืม
คุณกนกคุณธีระก็ทราบกู้เงินนอกระบบเดี๋ยวนี้เนี่ยสูงมาก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์ต่อเดือน
ดอกเบี้ยใช่ฮะ ครับ
ไหนจะกู้เงินนอกระบบเพราะกู้เงินในระบบไม่ได้ไหนจะต้นทุนราคาสินค้าสูงขึ้นแล้วจะไปค้าขายได้อย่างไรลำบากมากฮะคือ
เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
อืม
พวกเรานั่งอยู่ตรงนี้ไม่ไม่ค่อยรู้สึกแต่ลงไปพื้นที่ลงไปสัมผัสผมไปสัมผัสมากับมือเองเราก็รับเอาความปัญหาต่างๆมาแล้วก็มาคิดว่าจะทำยังไงที่จะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน
ครับ อืมอืม
ยิ่งถ้าเขามาเลือกเราแล้วเราเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ช่วยแก้ให้เขาแล้วจะไปช่วยแก้ให้ใคร
ถ้าถ้าคุณกรพจน์ได้เข้าไปวันนี้เลยเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
อย่างแรกเลยที่แก้ปัญหาเศรษฐกิจคืออะไรฮะ
ปัญหาเรื่องปากท้องนี่ต้องทำก่อนเลยครับปัญหานี้สำคัญมาก
เออ
ต้องทำไงที่จะลดค่าครองชีพให้เร็วที่สุดแล้วช่วยให้เศรษฐกิจสะพัดให้มีคนมาจับจ่ายใช้สอยเยอะเพราะเดี๋ยวนี้ผมจะเรียนท่านผมไปบางพื้นที่สมัยก่อนบางคนเคยเข็นของออกมาขายตอนสามทุ่มสี่ทุ่ม
ครับ
เดี๋ยวนี้มาตอนทุ่มหนึ่งคนที่เคยมาทุ่มหนึ่งมาตอนสี่ห้าโมงเย็น
อืม
เขาบอกอะไรเพราะ ขายไม่ออกเพราะเดี๋ยวนี้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยลดลงไปเยอะ
ต้องเพิ่มเวลาให้ตัวเอง
ผมตกใจเลยต้องเพิ่มเวลาให้กับตัวเอง
อืมอืม
นี่ผมผมเห็นแล้วผมน่าเป็นห่วงผมไม่นึกนะครับว่าจะขนาดนี้นึกว่าเห็นรัฐบาลก็บอกว่าบริหารออกมาดีอะไรดีทุกอย่างเราก็เลยตกใจถ้าไม่ไปสัมผัสก็ไม่รู้แล้วถ้าไม่ไปฟังมาเองก็ไม่รู้
แต่พรรค พรรคของท่านก็ร่วมรัฐบาลมาด้วยนะฮะ
พรรคก็ร่วมด้วยแต่ว่าเราก็ไม่ได้นึกว่าจะขนาดนี้แต่เราไม่ได้ไปดูทางด้านนี้ไงถ้าเราดูด้านนี้ปัญหาเหล่านี้คงได้รับการดูแลใกล้ชิด
ถ้าเลือกพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินเนี่ยต้องขอให้พรรคเนี่ยคุมกระทรวงพาณิชย์ด้วยไหมฮะ
คือจะคุมกระทรวงอะไรก็ได้แต่เราจะต้องผลักดันนโยบายที่เป็นปัญหาหลักของประชาชนกับผู้บริโภคเข้าไปดูแลทันที
อืมอืม อืม
ปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไม่ได้ต้องดูแลทุกส่วนตั้งแต่เรื่องการปล่อยสินเชื่อในระบบให้กับพ่อค้าแม่ขายก็มีต้นทุนที่ถูกลง
อืม
จัดสรรปันส่วนเกี่ยวกับต้นทุนภาคการผลิตในเรื่องของราคาน้ำมันเพิ่มในเรื่องของราคาข้าวสารที่เป็นปัจจัยการบริโภคที่สำคัญของผู้บริโภคพอช่วยพ่อค้าแม่ขายก็ช่วยลดราคาก็เท่ากับช่วยลดต้นทุนผู้บริโภคช่วยลดต้นทุนผู้บริโภคก็เท่ากับเพิ่มเงินในกระเป๋าให้กับผู้บริโภคเพิ่มเงินในกระเป๋าผู้บริโภคผู้บริโภคมีเงินมากขึ้นไปจับจ่ายใช้สอยรัฐบาลก็ได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
วิธี
อืม
ดังนั้นต้องทำยังไงทั้งระบบเนี่ยจะต้องเข้าไปดู
การ ครับวิธีการที่ท่านว่าเนี่ย ภายในสามเดือนเห็นผลไหมฮะสามเดือนหกเดือน
เห็นครับเห็นครับแน่นอนครับถ้าทำอย่างจริงจังแล้วแก้อย่างถูกจุดอย่างที่ผมบอกต้องไปดูภาคการผลิตไปขึ้นทะเบียนโรงงานการผลิตที่เกี่ยวข้องกับสินค้าอุปโภคบริโภคว่ามีโรงงานอะไรที่ประสิทธิภาพหย่อนยานหรือมีเครื่องจักรเก่าที่ไม่ทันสมัยสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้ไหมเปลี่ยนเครื่องจักรได้ไหมเราเข้าไปช่วย
คือค่าครองชีพลดลงเลย
อืม
ได้ไหมคือเข้าไปดูทั้งระบบ
ทำทุกส่วนเอาข้าวแกงหนึ่งจานมาแล้วแยกเลย
แยกออกมาเลยเป็นชิ้นเป็นส่วนแยกออกเป็น
ว่ามันแพงตรงไหนแยกเลย
bit and pieces ภาษาอังกฤษเขาเรียกแยกออกเป็นชิ้นเป็นส่วนเอออย่างเงี้ยฮะแล้วต้องมาดูใช่ไหมฮะอันนี้ทำได้หมดแล้วครับ
เป็นชิ้นๆเลย โอเค ได้เดี๋ยวมาคุยต่อคุณกำภูฮะคุณกรพจน์ตอนนี้เราพักกันสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ครับผม